นักเรียนเขียนวันที่หรือยัง ใครยังไม่เขียนยกมือ ที่จริงบางคนยังไม่ได้เขียนก็มีแต่ไม่ยกมือคุณครูไปเลย เพราะว่าสั่งทุกวัน แปดสิบสองคูณด้วยสามคุณครูไม่อ่านโจทย์ได้ไหมให้นักเรียนดูเอง เซฟเสียงหน่อย ยากไหมคะ ใครได้คำตอบแล้วยกมือให้คุณครูดูด้วยว่าได้คำตอบแล้วแถวโน้นล่ะคะได้คำตอบหรือยัง ไม่ยกมือคุณครูก็จะไปทราบเหรออ้าว ปลายทางก็คงจะได้คำตอบแล้วเช่นเดียวกันไปดูข้อที่สองเลยค่ะ ข้อที่สองมาแล้ว ใครได้คำตอบแล้วยกมือ รู้สึกว่าคิดเร็วขึ้นนะ ข้อที่สาม เด็กๆโรงเรียนบ้านหนองเรือจังหวัดสระแก้ว ห้องคุณครูหยก โรงเรียนบ้านหนองแสง เด็กๆตั้งใจเรียนไหมคะ โรงเรียนบ้านดงโครง ตำบลหินดาดอำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรี ตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจเรียนนะ ต่อไปข้อที่ สี่ใครยังไม่ได้คำตอบอีกข้อที่สามมีไหม ไม่มีนะคะไปข้อที่สี่เลย คนคุยกันแสดงว่า ได้คำตอบแล้วก็จะคลิกเลยนะ นักเรียนอย่าชวนเพื่อนคุยเพื่อนเขากำลังใช้สมาธิอยู่ ข้อนี้ถ้าทำท่าคงจะง่ายเนาะ ใครได้คำตอบแล้วยกมือ ใครไม่ยก มีเห่าใช่ไหมเกาหัว นี่จะไปหาเห่าให้ถ้าหาได้ต้องให้ครูตัวละสิบบาท ข้อที่ห้า เด็กรุ่นใหม่เขาไม่มีเห่าแล้ว ใครมี ไม่มี ใครได้คำตอบแล้วยกมือค่ะ ต่อไปข้อที่ หกคุณครูว่าน้องคิดเร็วขึ้นนะ ใครยังไม่ได้ไปท่องสูตรคูณนะเมื่อวานนี้ ให้ไปท่องสูตรคูณกับคุณครูตอนเที่ยงนะ ที่ห้องคุณครูจะรอที่ห้อง ใครไม่ท่องก็ไม่ต้องเอาคะแนน ต่อไปข้อที่ เจ็ดค่ะ ยากไหมข้อนี้ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ เด็กๆบางคนเทอมที่แล้วไม่ตั้งใจเรียนเทอมนี้คุณครูมองหลายคนตั้งใจเรียนดีขึ้น เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เทอมที่แล้วคนที่ตั้งใจอยู่แล้วก็ให้ตั้งใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ง่ายเหรอ ต่อไปข้อที่เก้า เออ เดี๋ยวเจอยากแล้วก็จะมาโวยวายไม่ได้ ข้อที่เก้าแล้วครับ ต่อไปข้อที่ สิบข้อสุดท้าย ได้คำตอบหรือยังคะ ได้แล้วอ้าว เตรียมตัว ดูเฉลยเลยว่าเราจะถูกกี่ข้อ ข้อที่หนึ่ง แปดสิบสองคูณด้วยสามคำตอบก็คือ สองร้อยสี่สิบหกค่ะ ผิดเหรอ คูณยังไงอะลูกอ้าวต่อไปข้อที่สอง เก้าสิบสองคูณด้วยสองเอาใหม่นะเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ข้อที่สาม สี่สิบสามคูณด้วยสาม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ข้อที่สี่ สามสิบเอ็ดคูณด้วยห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้าค่ะ ข้อที่ห้า หกสิบสามคูณด้วยสองคำตอบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ข้อที่หก แปดสิบเอ็ดคูณด้วยหกคำตอบก็คือ สี่ร้อยแปดสิบหก ข้อที่เจ็ด เจ็ดสิบคูณด้วยห้า สามร้อยห้าสิบค่ะ ข้อที่แปด ห้าสิบเอ็ดคูณด้วยแปด สี่ร้อยแปดค่ะ ข้อที่เก้า สี่สิบเอ็ดคูณด้วยเจ็ด สองร้อย แปดสิบเจ็ด ข้อที่เก้าข้อที่สิบค่ะ หกสิบเอ็ดคูณด้วยห้าคำตอบก็คือ สามร้อยห้านั่นเอง ใครถูกสิบข้อ เขียนคะแนนไปเลยสิบคะแนน ใครถูกเก้าข้อ เก้าคะแนน แปดข้อ เจ็ด หก ห้า สี่ น้อยกว่าห้าถือว่าอะไรคะ ผ่านไหม ไม่ผ่าน เอาละ วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องใหม่กันแล้วนะคะ เรื่องการคูณจำนวนที่มีหนึ่งหลักกับจำนวนที่มีสามหลัก ซึ่งเป็นเรื่องที่สนุกมาก อยากรู้ไหมว่า